วันนี้กลับมาที่ร้านพี่ออยอีกครั้งนะครับ เดี๋ยววันนี้พาอัปเดตร้านพี่ออยนะ เมื่อกี้ผมเดินเข้าไปดูคร่าวๆแล้วนะครับ มีตัวน่าสนใจอยู่นะฮะ เดี๋ยวยังไงให้พี่ออย present ให้นะครับวันนี้ ฮะพี่ออยวันนี้มีอะไรบ้าง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
โอ้วันนี้มีหลายตัวเลย วันนี้นำเสนอพวกของไทยก่อนเนาะ เพราะว่าของไทยมีเข้ามาใหม่จะเป็นเซาบู
<laughs> อ๋อ ตัวไหนเอ่ยพี่
ตัวนี้เลย ตัวนี้ ชื่อก็ตามนั้นเลยเนาะเป็นของภาคใต้ สีมันจะเหมือนสี
อ๋อ
น้ำเงินของ Electric Blue ค่ะ แต่ไม่ใช่
อันนี้ของภาคใต้บ้านเรา
ใช่ค่ะ ไซส์ก็ประมาณนี้ สีจะออกน้ำเงินน้ำเงินเนาะ ไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่า
อืม เหมือนจะแยกไม่ออก
เดี๋ยวให้ดูตัวใหญ่ก็ได้
อ๋อ โอเคเลย
มีเข้ามา10ตัวนะครับตัวนี้นะ
อ๋อ มีมาน้อยของหายากหรือว่าของล็อตแรกเฉยๆพี่
เอามาลองตลาดดูก่อนเพราะว่าตัวนี้เพิ่งได้มา
เอามาทดลองตลาด อืม อันนี้มาทดลองตลาดเฉยๆโอ้
นี่ สีสันก็จะประมาณนี้
อันนี้เป็นตระกูลต้นไม้
เป็นสายดินค่ะส่วนใหญ่ของไทยจะเป็นสายดินหมดเลยเนาะ
สายดินอ๋อ อ๋อ
แต่ทำใยอยู่หน้าดิน
อืม
ค่ะ
ม
ตัวนี้ตัวใหญ่
ี
ตัวใหญ่จะอยู่ที่800 บาท
800 บาท แล้วถ้าตัวเล็กในกล่องเมื่อกี้
ตัวเล็กตัวละ500
500
จ้ะแต่คนน่ะชอบตัวเล็กกันเนาะเพราะว่าเอาไปดูเพศ
อืม
อย่างตัวใหญ่พวกนี้บางทีคนก็จะไม่ค่อยมั่นใจว่าตัวผู้หรือตัวเมีย เพราะบางคนก็เช็คเพศมันแล้วอะไรประมาณนี้
อ๋อ หมายถึงว่าความต้องการเพศอะไรมากกว่ากันครับ
ตัวเมียค่ะเพราะตัวเมียอายุมันยืน
ตัวเมีย อ๋อ ตัวเมียอายุยืนกว่าด้วย
ใช่ค่ะหลายหลายสิบปีเช่นกัน
หลายสิบปี
แต่ตัวผู้ก็อยู่ที่2
โอ้
ปีอะเนาะ ไม่ว่าของไทยและเทศมันก็อยู่ประมาณนี้
เอาเหรอ ตัวผู้ประมาณ2 ปี ตัวเมียหลักสิบปีขึ้นไป
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อืม คนเลยต้องการตัวเมียมากกว่า
ถูกต้องค่ะพี่
คือตัวผู้ก็เลยพูดง่ายๆถ้าว่ามาไซส์ใหญ่เป็นตัวผู้เนี่ย ก็คือจะความต้องการไม่มีราคาแล้วอ๋อ
ไม่มีราคาละ คนก็ เหมือนกับว่าไม่อยากได้แล้วอ่ะ
อืม
บางทีซื้อตัวเล็กไปเป็นตัวผู้เขาก็มา turn ที่ร้านนะคะก็จะรับแบบเนี้ย
อืม
สำหรับลูกค้าที่เป็นลูกค้าประจำอ่ะเนาะเราก็จะรับ
อืม
ไว้ เพื่อเอาไปผสมพันธุ์
อ๋อ
บางทีก็ให้มันมาตายที่เราอะค่ะ
อ่า
อย่างน้อยลูกค้าก็สบายใจเนาะเป็นตัวผู้เอาไปเลี้ยงไว้สักพักหนึ่งเอามา turn ตัวอื่นไปเลี้ยงใหม่ที่เป็นตัวสลิงอะค่ะ
อืม
มันก็หมุนเวียนกันอยู่แบบนี้อะค่ะ
อ๋อ แล้วเขามีพิษไหมครับ
มีพิษไหมเราขอใช้คำว่าจริงๆแล้วมันมีพิษทุกตัวเนาะ
ทุกตัวเลยจริงๆมีพิษ
อยู่ที่ว่าใครจะแพ้มากแพ้น้อย
อ๋อ
แค่นั้นเอง
ก็คืออยู่ที่เราว่าภูมิแพ้ของเราต้านได้มากหรือน้อยคือมีพิษทุกตัว
แค่นั้นเลยค่ะ
ครับผม
ค่ะ
แสดงว่าก็แนะนำ
บางคนโดนตัวที่มีพิษแรงๆกัดแต่ภูมิดีอะค่ะ
อ่า
ก็ไม่เป็นไรก็มีใช่บางคนแค่โดนผึ้งต่อยอะไรแบบเนี้ยเนาะเราเทียบกับผึ้งหรืออะไรก็ตามอะก็ยังแพ้ได้เลยนะคะ
ก็ไม่เป็นไรเลย อืม อืมถ้างั้นก็ท่านใดที่เป็นน้องๆนะฮะก็ศึกษาก่อนที่จะ เริ่มเลี้ยงใช่ควรศึกษาก่อน
เลี้ยงใช่แล้วก็ ควรระวังให้มากที่สุด
อืม
อย่าใช้มือค่ะใช้อุปกรณ์ forceps อะไรพวกนี้เนาะช่วย
อย่าใช้มือแบบพี่ออย พี่ออยอะไรก็ใช้มืออย่างเดียวเลย
นะ
<laughs> พี่ออยให้มือไวกว่า forceps อีก
จ้ะแล้วก็มีตัวไหนอีกเนาะที่เป็นของไทย ตัววาฮาร่า แต่ตัวนี้คนไม่ค่อยรู้จัก เพราะว่ามันเป็นตัวใหม่เนาะพี่เนาะ
อ๋อ
สีสวยค่ะ เดี๋ยวให้ดู มีตัวเล็กมาขายนะคะแต่หมดไปแล้ว อันนี้จะเป็นตัวใหญ่เลย เธอ นี่
อ๋อเห็นละ
สีจะสวยเนาะ
แต่ในกล้องจะเห็นไหมเนี่ย
พี่กิฟต์ยืมหยิบ forceps ให้หนูหน่อยนู่น หลังตู้เย็นเจ้าหลังตู้เย็นหลังตู้เย็นเนี่ย นี่
เขาไม่วิ่งออกมาใช่ไหมครับ
อันนี้จะเชื่องช้านิดนึงจะไม่ค่อยไวเท่าไหร่
อ๋อเชื่องช้า
นี่อันนี้ก็สีสวย อันนี้ก็เพิ่งค้นพบในไทยเนาะเขาตีให้เป็นสายต้นไม้
อืม
ตัวนี้ราคาจะแรงนิดนึงนะคะ
อ๋อ คือในไทยส่วนใหญ่จะไม่ค่อยมีสายต้นไม้
ค่ะ
อันนี้เขาตีให้เป็นสายต้นไม้
สายต้นไม้เลยค่ะ
อ๋อเพิ่งค้นพบด้วย
ใช่ค่ะ ในสลิงตัวเล็กๆอะค่ะยังไม่ทราบเพศเนาะ เขาขายกันอยู่ที่ 3-4 พัน
ตัวยังไม่ทราบเพศไซส์เล็ก3-4 พัน
ค่ะ อย่างไซส์ใหญ่แบบนี้ค่ะสบายมากค่ะสามารถ
อืม
up ราคาได้เลย
ตอนนี้
4-5 พันก็น่าจะมีคนซื้ออยู่แล้วแหละ
อืม แต่เนื่องด้วยเป็นสายพันธุ์ใหม่ที่ยังเพิ่งออกมาตลาดก็เลยยังไม่มีกระแสมาก
แต่ ใช่ค่ะ มี หนูมีมาหลายครั้งแล้วเนาะแต่ว่าช่องไม่ได้มาถ่ายหมดไปแล้ว
อ๋อหมดไปแล้วมาไม่ทันนะครับ
ค่ะเดี๋ยวรอล็อตใหม่มา
นี่คือตัวอย่าง
ก็เลยเก็บตัวเมียไว้โชว์
ตัวโชว์
สีในกล้องเห็นชัดไหมพี่หัวมันเขียวไหมในกล้องอะค่ะ
โอเค เห็นครับเป็นเขียวแบบเขาเรียกเขียวขี้ม้าหรือเปล่า
นั่นแหละค่ะ
อ่าอ่า
เดี๋ยวต้องรอมันลอกคราบไปเรื่อยๆค่ะสีมันจะสวยขึ้นเรื่อยๆเนาะ
อืม อ๋อ
จ้ะ
โอเคสายไทยเป็นสายต้นไม้
ตัวนี้ถือว่าสวยที่สุดแล้วนะคะในไทยตอนนี้เนาะ
สวยที่สุดในไทย
ใช่ค่ะ
โอ
เป็นตั้วที่ ราคาแรงที่สุด
ราคาแรงที่สุดด้วยและสวยที่สุดด้วย
ใช่ค่ะ ค่ะรอแป๊บนึงนะ ส่วน ตัวอื่นของเราก็มีขายค่อนข้างเยอะเนาะมันเข้ามาหมุนเวียนเปลี่ยนกันไปเรื่อยๆ ก็เลย
อืม
ถึงช่องไม่ได้ถ่ายอ่ะก็อยากจะให้ลองเข้ามาดูเนาะ
มาเยี่ยมชมที่ร้านได้เลย
บางทีพี่ซิ่งอาจจะไม่ว่าง
<laughs> บางทีมาก็ไม่ได้ถ่ายให้นะครับคือเราขึ้นมาทุกอาทิตย์แต่
ใช่ค่ะ คนเยอะแล้วก็ไม่ได้ถ่าย
จะคนเยอะ
แต่ของมันมีเรื่อยๆซึ่งพอช่องมาถ่ายปุ๊บของหมดไปละเลยไม่ได้ present ลงในช่องคนก็จะถามว่าไม่เห็นอัปเดตลงในช่องเลยอะไรประมาณนี้ค่ะ
<laughs> อ่า อืม <laughs>
จ้ะวันนี้ก็ให้เห็นนะว่าของอ่ะเรามีเยอะมากๆเลยค่ะ
อืม
เพียงแต่ว่ามันมาแป๊บเดียวแล้วมันหมด
พูดง่ายๆมาไวไปไว
ใช่ค่ะ
มาไวไปไวนะครับของ
อย่างตอนนี้นะถ้าใครหาบาฟูรี่นะมีบาฟูรี่อยู่10ตัวเนาะ golden blue leg มีเยอะ
อืม
อันนี้ก็เป็น South blue pumpkin ถ้าเราแยกเป็นย่อยๆไปนะคะมีเยอะนะคะอีมิเลียเนาะ
อื
Mexican pink อันนี้
ม
king baboon
อืม
king baboon คนก็ชอบค่ะตัวนี้ราคาแรงอยู่นะคะ ตัวสลิงอยู่ที่ 1,500 บาท
ตัวสลิงอยู่ที่1,500บาท
ตัวแค่นี้ค่ะ ตอนโตจะสีน้ำตาลเข้มน้ำตาลแดงสวยอยู่ค่ะตัวนี้
อืม
เนี่ยค่ะเอามา10ตัวเหลือตัวเดียว
อืมไวมาก
ในเวลาแค่ วันศุกร์ที่ผ่านมาเนาะวันนี้วันอะไรคะ
5 วัน
5 วันเองค่ะเนี่ยเห็นไหม
5 วันเอามา 10ตัวเหลือตัวเดียว
เหลือตัวเดียวค่ะ ตระกูลเอวิก็มานะครับเอวิพูพูเลียแล้วก็
อืม
ตัว เอวิ
อืม
ตอนนี้ก็เหลืออยู่เอวิเดียวแล้วค่ะ
ดูสิ มันอยู่เอวีเดียวดูของนะดูของนะฮะเพียบเลยนะเนี่ยชั้นของของพี่ออยนะ
ค่ะ นะคะเป็นเอวิเนาะ มีอยู่เหลืออยู่4ตัวนะคะ ถ้าใครสนใจก็ยังมาทันอยู่เด้อ4ตัว
อืม
ส่วนตัว basic พวก golden knee orange baboon Fire red อะไรพวกนี้ค่ะก็มีเหมือนเดิม
อืม
แล้วก็จะจัดโปร
จัดโปรตัวไหนเอ่ย
เป็น golden knee
โกลเด้นนี
ค่ะแล้วก็ Orange Baboon เนาะ
Orange Baboon
จ้ะรอบนี้ก็ให้เหมือนเดิมค่ะ3ตัว200
3ตัว200
แต่ให้ Orange Baboon 1ตัว2ตัวต้องเป็น Golden Knee ค่ะเพราะ Orange Baboon ตัวใหญ่
อ๋อ ก็คือ3ตัว200เนี่ยจะได้
ค่ะ
Golden Knee 2ตัว Orange Baboon 1ตัว
ใช่ค่ะ
แต่ที่ได้1ตัวเพราะเป็นตัวใหญ่
เป็นตัวใหญ่แล้วค่ะไซส์สวยแล้วค่ะเกือบนิ้วแล้วเนาะ
อืม
ก็จะสิ้นปีแล้วค่ะคืนกำไรให้ลูกค้าเนาะ
อืม
โปรนี้อยู่ยาวเลยค่ะเพราะบางคนก็มาไม่ทันเนาะโปรที่ผ่านมาโปรนี้ให้ยาวๆเลยค่ะ
อืม
จนถึงสิ้นปีเลยค่ะ
สิ้นปีเลย ควบ 2เดือนไปเลยนะครับโปรนี้
จบข่าว
<laughs>
เนี่ยค่ะพอ orange ตัวใหญ่แล้วเนาะออกสีเรียบร้อยแล้วค่ะ
อืม
ขอเป็นชุดเซ็ตเนาะครับ Golden Knee 2 Orange 1
ก็คือชุดโปรชุดนี้นะครับไม่สามารถเลือกสับเปลี่ยนได้นะเพราะว่า ตัวชุดของไอ้ Golden Knee เนี่ยไอ้ Golden Knee เนี่ยจะได้2ตัว ส่วนจะได้ Orange Baboon 1ตัวที่ตัวใหญ่กว่า
ถูกต้องค่ะ
เป็นชุดอย่างนี้นะครับ200บาทสำหรับมือใหม่ที่ต้องการจะเลี้ยงอย่างเงี้ยเหมาะสมนะเอาไปศึกษาก่อนนะครับราคาแบบเขาเรียกว่าราคาสำหรับเริ่มต้นที่ดี
เริ่มต้น
เริ่มต้นที่ดีเลย
ถือว่าไม่แพงมากเนาะ
อืม อ่า
เหมาะสำหรับเด็ก
ชุดโปร
วัยรุ่น
ชุดโปรนี่มีชุดเดียวใช่ไหมครับ
ชุดเดียวค่ะ
ช่วงนี้ก่อนนะมีชุดเดียว
ส่วนตัวอื่นนะคะ มาดูที่ร้านได้เดี๋ยวลด
มาดูที่ร้านได้เลยมีเยอะแยะมากมาย
ให้
เพราะว่าราคาตัวอื่นน่ะมันจะจัดโปรลำบากหน่อยเพราะราคามันจะสูงกว่า
พิเศษแล้วค่ะ
อ่า
อย่าง ตัวละ800อาจจะคู่ละ1,500 หรือ
อาจจะอ๋อ800 คู่ละ1,500
อาจจะ ลดแลกแจกแถมตัวอื่นให้อะไรแบบนี้ค่ะ
อ่า
เดี๋ยวค่อยมาดูที่ร้านอีกทีนึงเนาะ
อ่า แล้วก็ส่วนนอกจากชุดโปรนะครับวันนี้ มีของใหม่เพิ่งเข้า ผมมาเห็นเนี่ยผมยังเห็นแล้วยังกลัวเลย
ตะขาบ ตะขาบค่ะ อันนี้ก็เป็นสินค้าขายดีของทางร้านนะคะ
<laughs>
มันได้ทั้งสองแบบเลยเนาะ
อ่าฮะ
ทั้งคนที่เอาไปเลี้ยงเป็นสัตว์สวยงามแล้วก็คนที่เอาไปเป็นเหยื่อ
อืม
ซึ่งบางทีเขาหาของไม่ได้อะค่ะเขาก็ไม่รู้ว่าร้านเรามีเนาะก็เลยขอโอกาสในการโปรโมทในช่องนี้เลยเนาะ ใครที่หาตะขาบเป็น เหยื่อนะคะให้ปลามังกรหรืออะไรพวกนี้ค่ะ เราก็มีขายนะคะ
อืม อันนี้จำหน่ายอยู่ที่ยังไงครับ
ตัวละ200บาทค่ะ
ตัวละ200บาท
ใช่ค่ะ
อันเนี้ยเวลาเขาไปเป็นเหยื่อมันต้องจัดการอย่างอื่นไหมหมายถึงว่าต้อง
บางคนเขาก็บอกว่าตัดเขี้ยวออก
ตัดเขี้ยว
ใช่ค่ะเราก็ไม่รู้ว่าเขาเอาไปทำยังไงนะยังไม่เคยเห็นขั้นตอนที่เขาเอาไปทำจริง
การกัดปลาเนาะ เออ อืม
จ้ะแต่มีคนซื้อเอาไปเยอะแล้วค่ะ
อืม
เออเขาก็บอกไปให้ปลามังกรหรือ
อ๋อ
เขาอาจจะให้ทั้งตัวเลยก็ได้นะเราไม่เห็นน่ะ
เนาะเราไม่รู้วิธีการให้ของเขาเนาะ
ใช่ค่ะเราก็เลยตอบไม่ได้
แต่ว่าพูดง่ายๆทางพี่ออยอ่ะมีจัดจำหน่ายเป็นทั้งสำหรับบุคคลที่เอาไปให้อาหาร
ค่ะ
แล้วก็นำไปเลี้ยง
ใช่ค่ะ
อืม มีโดยปกติจะมีเป็นไซส์ไหนบ้างพี่หรือว่าค่อนข้างจะเข้าทุกไซส์
เป็นไซส์ใหญ่ขึ้นไปค่ะตั้งแต่6 นิ้วขึ้นไปเลยเนาะ
อ๋อคือพี่ออยรับ6
จ้ะ
นิ้วขึ้นไปที่เอามาจำหน่ายแบบนี้
ถูกต้องค่ะ
อ๋อ ผมไม่กล้าจับเลย
ส่วนตัวต่อไปก็จะเป็นแมงป่องมาเล
<laughs> แมงป่องมาเลยไซส์ใหญ่อืม
มันจะใหญ่ ใหญ่มากๆเนาะใหญ่กว่าช้างไทยเราเยอะพี่ซิ่งอันนี้ถือให้หนูหน่อย
อืม ถือได้ใช่ไหม <laughs> มันด้านล่างนะ
ถือได้ อ๋ออันนี้
ตัวใหญ่กว่าแมงป่องช้างไทยบ้านเรานะครับแมงป่องมาเลย
ไปเซเว่นไปอะ
เขาเวลาส่องไฟเป็นสีฟ้าเหมือนของไทยไหมพี่
เป็น
เป็นเหมือนกัน
เป็นเหมือนกันหมดเลยค่ะ
อ๋อเป็นเหมือนกัน
เนี่ยกำลังจะเทียบให้ดูเนาะว่า
ของไทย
ไซส์มันต่างกันเยอะค่ะของไทยกับของนอกเนาะ
พี่แกะแล้วมันไม่ออกมาใช่ไหม
ไม่เป็นไรค่ะ
ไม่เป็นไร
เดี๋ยวจะให้พี่ซิ่งจับโชว์ลูกค้าให้ดูเลยค่ะ
ได้เลย ไม่เป็นไรหมายถึงว่าโดนตอดก็ไม่เป็นไรหรือว่ามันไม่ตอด
เนี่ยค่ะอันนี้คือของไทยที่ไซส์ใหญ่แล้วเนาะเป็นพ่อแม่พันธุ์ละ
<laughs> อ๋อ อือฮึ
อันนี้ของมาเล
ก็ประมาณสักครึ่งเท่าโดยประมาณไหม
เนาะหรือว่าเท่าไปเลย
จะใหญ่กว่ากันหรือว่าเท่าหนึ่ง
เท่าตัวเลยเนาะถ้ามองดีๆอะเนาะนี่
อืมอืม
เนี่ยค่ะ
อืมแต่เรื่องสีสันคล้ายคลึงกันมาก
ค่ะจริงๆสีสันไม่แตกต่างกันเนาะพี่เนาะ
อืม
มันคือดำนั่นแหละ แต่ว่าไซส์อ่ะมัน oversize ไปเลยค่ะ
อื
มันจะตัวใหญ่มาก
ม พี่อย่าเขี่ยเยอะอย่ามันกระโดดลงมา
ค่ะใครสนใจก็มาได้นะคะแมงป่องไทยตัวละ100 บาทป่องมาเลตัวละ800 บาทค่ะ
100กับ800
เนี่ยค่ะใครชอบแนว
อย่าเขี่ยเยอะพี่
อลังการแบบนี้
<laughs> ผมกลัวมันออกมา อืมเก็บไว้ก่อนเพราะว่าเมื่อกี้เราแกะแอปเปิลใช่ไหมฮะ
ค่ะ แกะเทียบไซส์ให้ดูเนาะ
อืม
ว่ามันต่างกันเยอะมากไซส์มัน
อืม
จ้ะ
โอเคเลย
นอกจากแมงป่องสายชื้นแล้วก็จะมีสาย ทะเลทรายเนาะ
สายแบบนี้เรียกสายชื้นใช่ไหมครับสายชื้น
สายชื้นค่ะอยู่กับความชื้น
อยู่กับความชื้นเรียกสายชื้นแล้วก็สายแห้งทะเลทราย
จ้ะ อันนี้อยู่ สายแห้งทะเลทราย
อ๋อ
ไม่ชอบชื้นครับพวกนี้อะค่ะจะชอบแห้งๆเลย
ไม่ชอบชื้น สายชื้นต้องมีเพศผสมพันธุ์
มีเพศ
ต้องแยกผู้เมียสายแห้งทะเลทราย
ค่ะ ค่ะ
ไม่แบ่งเพศ
ค่ะ
ก็คือเป็นเขาเรียกอะไรเพศในตัวเดียว
ค่ะ
สองเพศในตัวเดียว
ส่วนทะเลทรายนี่บางตัวมีสองเพศในตัวเดียว
บางตัวมีสองเพศในตัวเดียว
บางตัวก็ชอบก็ใช้เพศในการผสมพันธุ์เหมือนกัน
อ๋อบางตัวก็ใช้เพศเหมือนกันอ๋อ
ค่ะ
เยอะแยะมากมายเลยนะฮะท่านใดสนใจ ร้านพี่ออยนะครับ โอเคก็ถ้างั้น เดี๋ยวจบเพียงเท่านี้นะฮะว่าพี่ออยลูกค้าคอยของ
ค่ะ
<laughs> ยังไงก็เดี๋ยวฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ อันนี้เหมือนกัน
เหมือนกันค่ะ
อ๋อ
หนูเหยื่อด้วยหนูเหยื่อก็มีทุกไซส์นะคะ
ฮะหนูเหยื่อ
บางคนก็ไม่รู้ว่าเรามีหนูแช่ด้วย ก็เลย
อืม
ซื้อตู้เย็นมาใหม่เลยค่ะเป
หนูเหยื่อ
็นเฉพาะหนูเหยื่อเลย
รับจัดส่งได้ไหมอันนี้
ส่งทุกที่ค่ะเหมือนกัน
ส่งอ๋อส่งเหมือนกันต่าง
ใช่ค่ะ ต่างจังหวัดก็ส่งได้ค่ะใช้บริการของอะไรนะนิ่ม
อำเภอต่างจังหวัดส่งได้หมด แพ็คส่ง อ๋อมีบริการส่งหนูแช่ด้วยมี
ค่ะ ส่งถึงบ้านเลยนะคะถ้าบริการนิ่มอะค่ะ
อ๋อ ส่งถึงบ้านด้วยเลยโอเค
จะ ใช่ค่ะนิ่มเอ็กซ์เพรสเขาเรียกว่าอะไรนะมันเป็นรถแช่แข็งเลยค่ะพี่
รถแช่แข็งส่งถึงบ้าน
ส่งถึงหน้าบ้านไม่ต้องไปรับที่ไหนเลย
อ๋อโอเค
น้ำหนักถ้าไม่เกิน5 กิโลอะค่ะอยู่ที่160 บาท
ไม่เกิน 5 กิโล160
อันนี้
บาทค่าบริการส่ง
ค่าส่งใช่ค่ะมันเป็นราคาเหมา
อืม
ไม่เกิน5 โลนี่160 บาทแค่นั้นเลย
อืม
ค่อนข้างถูกค่ะ
อืม
แล้วเราไม่ต้องกลัวว่าหนูเราจะเน่านะคะเขาใส่เป็นตู้เย็นไปให้ถึงหน้าบ้านเลยค่ะจะ
เขาเป็นตู้เย็น เป็นตู้เย็นไว้ให้เลย อ๋อ
ส่วนหนูเป็นเราก็ส่งตามที่เขาส่งได้อะเนาะ
อ่า
ค่ะขอไม่เอ่ยชื่อแล้วกันค่ะ
โอเค <laughs> โอเคครับพี่ออยขอบคุณมากเลยครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ครับผม
สวัสดีค่ะ